ทรัมป์ก็ใช้วิธีการเบี่ยงเบนประเด็น ทำให้คนไปเห็นถึงเรื่องอื่น จะได้ไม่มานั่งวิจารณ์นโยบายที่เขาทำหรือในเรื่องที่เขาควรจะได้รับการตรวจสอบอย่างเรื่องความสัมพันธ์กับรัสเซีย ที่เขากล่าวหาโอบามาว่าได้มีการดักฟังเขาตอนที่เขาทำงานและอยู่อาศัยอยู่ที่อาคารทรัมป์ทาวเวอร์นี่ก็เป็นเรื่องที่เบี่ยงเบนความสนใจขึ้นมา อดีตประธานสภาสหรัฐแนนซี่เพโลซีใช้คำอธิบายว่าทรัมป์เนี่ยคือ deflector in chief deflect คือเด้งทุกเรื่องที่วิจารณ์ตนเองอยู่เด้งออกไปเด้งเบี่ยงเบนความสนใจโดยการเปิดประเด็นขึ้นมา FBI เขาไม่ได้ดักฟังโดนัลด์ทรัมป์เขาอาจจะดูอยู่ว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ของแบงก์ของรัสเซียที่อาคารทรัมป์ทาวเวอร์ ที่ติดที่ที่มีการสื่อสารกับเกรมลินอยู่หรือเปล่า แต่เขาไม่ได้ดักฟังโทรศัพท์ทรัมป์ เขาไม่ได้ไปที่ศาลไฟซ่าโอบามาไม่ได้สั่งทรัมป์พูดทั้งหมดนี้เขียนทั้งหมดนี้ให้เป็นข่าวให้เราพูดถึงเราจะได้ไม่พูดถึงเรื่องที่ผมพูดเมื่อวานนี้และนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ทรัมป์มีโดยตรงในการรับเงินจากเศรษฐีรัสเซียใหญ่ๆหลายคนซึ่งเชื่อมหรือไม่ก็ได้ไปถึงปูติน นั่นคือเรื่องที่ทรัมป์ไม่ต้องการให้เราได้ยิน แต่เป็นเรื่องที่สื่อคงจะรายงานต่อไปนะครับ Deflector in Chief โอบามาไม่เคยดักฟังทรัมป์ส่วนที่ FBI ดูคุณอยู่ก็แสดงว่าคุณมีข้อหาที่จะตามมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้